สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดกิ่งแก้วนะครับ นะแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะ คดีตำรวจล็อกล้อประชาชน รหัสหมวกสวัสดี ยังไงน้องยังไง
พี่
ครับ
ไม่คือรถเขาเนี่ยจอด
คือยังไงคือตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนนะตำรวจที่บางแก้วติดโควิดเยอะแยะแล้วต้องยืมพนักงานสอบสวนมาจากสภ.บางปู
ครับผม
แล้วน้องล็อกอย่างนี้แล้วให้ประชาชนเขาไปเสียค่าปรับ มันสุ่มเสี่ยงกับตำรวจ
แล้วคือก็ต้องปล่อยให้เขาจอด
ไม่ใช่ปล่อยน้องออกใบสั่งก็พอเขาไปเสียที่ไหนก็ได้เน้นอย่าให้ประชาชนเข้าไปที่บางแก้ว
ผิดไปเลยเหรอ ยังไงครับ
เขาก็กลัวโควิด แล้วน้องมาล็อกล้ออย่างนี้มันแก้ปัญหาอะไรกับจราจรได้อะ น้องตอบดิ
ถ้ารถจอดอย่างนี้พี่
ครับ
รถคันอื่นเนี่ยเขาก็จะมาจอดตามแล้วมันจะออกจากเส้นนู้นยาก
คือเอาง่ายๆว่า
จราจรตรงนั้นก็จะติดขัดไงครับพี่
เอาง่ายๆน้องเอาง่ายๆนะคือถ้าประชาชนเขาทำผิดกฎจราจรน้องออกใบสั่งอย่าบังคับให้ประชาชนจ่ายเดี๋ยวนี้ นะครับเขาไปจ่ายที่ไหนก็ได้ตามกฎหมาย แล้วน้องเอาตรงไหนมาบังคับให้เขาไม่มีตังค์อ่ะจะเอาไง
ครับ
ฮะ คือน้องเนาะคืออย่างนี้
เขาจะชำระครับพี่ไม่ใช่ว่าเขา
เขา ไม่ใช่คือเขาชำระนะเขาชำระเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ น้องไปบังคับให้ชาวบ้านเสียตังค์เดี๋ยวได้ยังไงอ่ะ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาจราจรของสภ.บางแก้วตำรวจบางแก้วติดโควิดไปตั้งเยอะแยะ
กินมาตำรวจได้ไหมเขาจอดไปยืนขึ้น
ไม่ให้จอดเนี่ยล็อกบนทุกคันเลยเนี่ยรถโดยสารเนี่ย
ถ้ามีคนอยู่ผมก็ไม่ล็อกหรอกพี่
ไม่ใช่คือปัญหาตอนนี้ตำรวจบางแก้วติดโควิด แล้วยังจะให้ประชาชนเนี่ยเขามาจากยังไม่รู้เลย
ติดทุกคนเลยเหรอครับ
ฮะ
ติดทุกคนเลยไหม
ไม่ใช่ทุกคนเอาว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนที่บางปูต้องมาช่วยราชการที่นี่
ที่โดนลุมอยู่หน้าตลาดพี่ไปช่วยหน่อยครับ
เอารหัสหมวกนะครับรหัสหมวก3ไอ้634นะครับ เนี่ยล็อกประชาชนเนี่ยล็อกอย่างนี้แล้วมันแก้ปัญหา ล็อกแล้วเขาต้องไปเสียค่าปรับแล้วเป็นการบังคับชาวบ้านอย่างนี้เขาไม่มีตังค์จะให้เขาทำไง ออกใบสั่งนี่เป็นใบสั่งทางราชการเนี่ยยังไงเขาก็เสียเนี่ย เอาแล้วอีกครึ่งหนึ่งไปไหน
เขาฉีกครับ
ฮะ
ไม่ได้ฉีกครับมันพอดีมันโดนอันนี้มันเปียกมา
มันไม่ได้ฉีก
ไม่ได้
เอาหนีบไว้เอาเหน็บไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เอาเหน็บไว้แล้วดึงออกมาใช่ไหม
ครับ
แล้วมันขาด
ครับ
แล้วอันนี้ก็กล่าวหาว่าประชาชนทำลายเอกสารทางราชการเหรอ
ไม่ใช่พี่
แล้วไปบอกว่าเขาฉีกได้ยังไงอ่ะ
ก็เขาหยิบมาสองใบ
เอามันเอาเหน็บไว้ตรงนี้มันแน่น
ผมดึงออกมานึกว่ามันขาด
เอาครับผมขอโทษแล้วกันผมไม่รู้อันเนี้ยฮะ
กล่าวหาประชาชนนี่สุดแท้แต่จะพูดใช่ไหม ฮะประชาชนที่ผิดตลอดใช่ไหมน้อง
แล้วเขาทำผิดไหมพี่เอา
เขาทำผิดแต่น้องออกใบสั่งเขาไปจ่ายที่ไหนก็ได้ตามกฎหมาย เขาระบุให้ไปจ่ายไปรษณีย์ตู้บุญเติมยังจ่ายได้เลยน้อง ฮะ ทำไมต้องเน้นให้ประชาชนจ่ายเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวน้องเนี่ยถูกทำอย่างนี้บ้างเป็นยังไง
ผมก็ให้ชำระครับ
ก็ต้องให้ชำระนั่นคือพูดถึงคนมีตังค์ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีตังค์ตอนนี้เขาจะเอารถกลับบ้านได้ไหม ถ้าเขาทำผิดถ้าน้องจะเน้นเอารถไปยกเลยไป ยกไปเก็บให้เขาเรียบร้อย
เอาเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวผมเอา รถมายกไปเก็บ
เอา นะคือประชาชนน่ะมันต้องมีทางเลือกให้ประชาชนเนี่ย อันนี้น้องเขียนใบสั่งไม่พอล็อกล้ออีกต่างหาก มันแก้ปัญหาจราจรยังไง นะครับ เดี๋ยวผู้การจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อันนี้คือการปฏิบัติหน้าที่ของจราจรรหัสบวก634นะครับ
เอาพี่ก็บอกพี่ยินยอมจะชำระอันนี้
ผมยอมอยู่
เขายินยอมจะชำระไง
ชำระ เขาชำระนะคือไม่ใช่วันนี้ชำระวันไหนก็ได้ชำระน้องปลดล็อกให้เขาดิ เขาจะได้เอารถไปชำระไม่ใช่เป็นภาระ
เดี๋ยว ผมเอารถมายกไปดีกว่า
ไปก็ได้หรอกเอารถผมไปก็ได้
นั่นไง พี่เอาพี่คุยเขาเขาจะเอาไงเอา
มันกด
ไม่ใช่เอายังไงคือน้องปลดล็อกให้เขาเขาจะได้เอารถไป
ใช้งาน
ถ้านี่เขาจะเอารถไปใช้งานเขาจะไปชำระวันไหนก็ได้
จะไปทำงานต่อ เดี๋ยวกดมันไม่เคยถึง
มีตรงไหนที่บังคับให้จ่ายเดี๋ยวนี้
ผิดกฎหมายลายแรกจนเกินไปจะเอายกรถไปโรงพักมันก็เกินไปแล้ว
มันไม่ใช่การแก้ปัญหานะครับถ้าอย่างเงี้ยนะ
มันบ่ได้ไหมมันบ่ได้
นี่คือการล็อกล้อนะครับ นี่อุปกรณ์นี่ก็คือถามว่าทรัพย์สินทางราชการไหมครับเนี่ยมันไม่มีเลขคุณรูปพันธ์นะครับงอกันมาเอง นะครับ
มันเปิดบ่ได้
งอกันมาเอง
เปิด
เนี่ยทำขึ้นมาเองเพื่อจะล็อกล้อประชาชน นะครับนี่คือตลาดกิ่งแก้วนะครับตลาดกิ่งแก้ว นะ อันนี้คือการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจจราจรนะครับ หวัดดีครับดาบหวัดดีครับผู้หมวด
สวัสดีครับว่ายังไง
คืออย่างนี้ถ้าประชาชนทำผิดกฎหมายจราจรท่านออกใบสั่งอย่างเดียวพอมั้ง
ไม่ได้ครับ
เอา
เขามีบทล็อกล้อครับ
ไม่ใช่คือ
แล้วไงครับ
ล็อกล้อจะบังคับให้เขาไปจ่ายยังไงเขาไม่มีตังค์
อ๋อไม่มีตังค์ไม่เป็นไรครับไปโรงพักก่อนครับ
ไปโรงพักทำไมอ่ะ
ก็ไปโรงพักไปจ่ายไง
เอาไปจ่ายได้ยังไงก็เขาไม่มีตังค์จ่าย
ไม่มีตังค์ก็ไปติดต่อร้อยเวร
10 เอ้า แล้วท่านล็อกอย่างนี้มันแก้ปัญหาจราจรยังไง
นี่ไงขวางไงฮะ
เอามันขวางแล้วถามว่ามัน
ไม่ไปจ่ายเราเดี๋ยวเรายกรถได้
พ้นทางจราจรไหม
เดี๋ยวค่อยรถยกให้ ครับค่อยรถ
นะ อันนี้ผมอยู่ในรถนะ
เดี๋ยวมึงใจหรอก
เดี๋ยวจะล็อกรถผมด้วยเอา
มา
ฮะ
เห็นป้ายห้ามจอดหรือเปล่า
เห็นครับเห็น
เห็นแล้วมาจอดทำไมเอา
แต่ผมลงติดต่อเจ้าหน้าที่
อ๋อนู่นไปจอดไม่ควรเดี๋ยวเขาเดินมาติดต่อ
ผมติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่นะครับพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่หมด
เดินนะฮะ ครับ ได้ครับ
แล้วทีนี้ผมอยู่ตรงเนี้ยคือติดต่อผมได้อยู่ใช่ไหม
นะ ครับ
ถ้าผมผิดออกไปสั่งเลย
เอา ขึ้นรถ
ถ้าผมผิดออกไปสั่ง
ไม่ได้ออกนะฮะ
เอาถ้าผมผิดออกไปสั่งครับ
เพราะคุณอยู่ไงผมให้คุณเคลื่อนย้าย
ผมอยู่นี่ก็คือเห็นกันอยู่เนี่ย
ผมให้คุณเคลื่อนย้ายไง
ก็นี่ไงคือเอาโอเคเดี๋ยวผมเคลื่อนย้าย
ก็เคลื่อนย้ายสิครับ เอาเคลื่อนเลยครับ เคลื่อนเลยเคลื่อนเลย
ใช่เดี๋ยวผมเคลื่อนย้าย
เคลื่อนเลยครับ
เดี๋ยวก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ไง
เลยสิเคลื่อนย้าย
เอาไปต้องบังคับดิ
ไม่ได้บังคับก็บอกให้คุณเคลื่อนย้ายไง
ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไง
ก็ไม่ได้ขึ้นไป
อ้าว นี่คือบางแก้วนะครับนี่คือผมหมวดบางแก้วนะ
รถป้ายแผ่นเบ้อเร่อเลยไม่
กับแผ่นเบอร์เลอร์เห็นอยู่ครับ
เห็นแล้วจอดทำไม
ก็เห็นชาวบ้านถูกล็อกล้อเนี่ยมาพูดคุย
ล็อกล้อก็ไปจ่ายราคาปรับสิครับ
เอ้าแล้วมันจะบังคับอย่างนั้นได้ยังไงครับชาวบ้านเขาไม่มีตังค์อ่ะ
พ รบจราจรก็มีอย่างนี้
เอามีอย่างนี้ก็คือเขียนใบสั่งแล้วแปะไว้กระจกรถก็ได้เขาไปเสียที่ไหนก็ได้ผู้หมวด
เขียนไปสั่ง เสียที่ไหนนู่นนะครับโรงพัก
การโรงพักก็คือโรงพักไงแต่ให้รถเขาไปนี่ดิ
ก็ไปสิครับโรงพักเอานี่เลยมานี่เร็ว มานี่เลยนี่เขาไม่ย้ายทีเอาแต่เขาไม่ย้ายก็อย่าย้าย
อันนี้นะครับคือบางแก้ว
อย่างนี้มันไม่ใช่ไงพี่ทำอย่างนี้มันไม่ได้
ฮะ
พี่ต้องใจเย็นๆเพราะตรงเนี้ยโอเคตำรวจเขาไล่อยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับ
แต่เนี่ยว่าถ้าเกิดพี่ทำอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นที่เขาหากินตำรวจมาเขาก็ไปอยู่แล้ว
เออ
แต่ถ้าเกิดพี่ทำแบบเนี้ยพี่ไม่ได้อยู่แถวนี้เพราะว่าหมวดอ่ะเขาไล่ทุกวัน
เออ เออ
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดพี่ทำตรงนี้นะ
ครับ ทำยังไง
พวกผมก็ลำบากถูกป่ะ
ไม่ไป
ทำยังไง
ก็พี่ดูพี่ทำ
อันนี้ผมแค่บอกเขาว่าให้ปลดล็อกให้เขานะครับปลดล็อกให้เขา
อะไรยังไง
ไม่ถ้าเกิดมันผิดมันก็ว่าไปตามผิด
พี่ไม่ไปชำระค่าปรับใช่ไหมชำระไหม
ฮะ
ผิดไหม ผิดไหมเห็นป้ายห้ามจอดไหม
เอา
ผิด
มันผิดมัน
แล้วดูนี่เขาไม่ยอมไปเป็นยังไงเอาดูนี่เอา
พี่ อย่างเงี้ยมันไม่ได้พี่
เอาเดี๋ยวไปยุให้แท็กซี่มาทะเลาะกับผมนะ
มันไม่ได้ยกคือผมมาเป็นกลางพี่ฟังนะหมวดเนี่ยเขามาเนี่ยพวกผมจอดเนี่ยเขาไล่ทุกวัน
อะไรทุกวัน
ก็ไล่ก็ส่วนไล่เด็ไม่ใช่เดี๋ยว
ถูกไหม
พี่เอาอย่างนี้ผมทำหน้าที่ของผมทำงานของผมแล้วมันอะไรของพี่
นี่แท็กซี่เหมือนกัน
ไม่ใช่พี่ทำงานก็ทำไป
แล้วทีนี้มาอะไร
แต่นี่ว่าพวกผมก็หากินกันอยู่ตรงนี้
ก็หากินไปดิ
แต่นี่ว่าพี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่หมวดแต่เขาไล่ทุกวันผมอะเคารพพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันจอดไม่ได้
เอาเคารพก็เคารพไม่ได้ว่ากัน
แต่นี่ว่า
นี่ไม่ไปสักทีจะไลฟ์สดเพื่อ
ไม่ใช่พวก
ฮะ
ไลฟ์สดทำไมอะไรนี่คืออะไร
อะไร
ใจเย็นๆพี่
มันถ่าย
เอา
ใจเย็นๆเราคุยกันพี่
รูปทำไม
ผมไลฟ์สดครับถ่ายทอดสดครับ
โอ้
ผมถ่ายทอดสดครับ
พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นพี่เชื่อ
ผมถ่ายทอดสดครับ
ดูไม่ไปสักที
พี่ใจเย็นพี่
คือผมจะไปไงแต่ก็ยังติดพูดคุยกับหมวดอยู่ติด
ใจเย็นพี่ใจเย็น
คือมันติดพูดคุยกับหมวดอยู่ครับ
เอามาไปเลยครับ
ก็เดี๋ยวผมจะไปถ้าหมวดเลิกคุยตอนนี้ผมไป
เลิกคุยแล้ว
ถ้าแค่นั้น
น้องเอาดูสิเอา
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไร แท็กซี่กับผมไม่มีปัญหากัน มายุเขาทำไม
เอาจะเป็นแม่ค้าก็ได้เอาเดี๋ยว
เอาเรียกมาเรียกไม่เรียกแม่ค้ามาหมวดไปเรียกแม่ค้ามาไป
ใจเย็นพี่ใจเย็นเรา เรามาทำมาหากินด้วยกัน
ก็ทำมาหากินพี่
เวลานั่นนะพี่นะพวกผมอ่ะมันจะหากินตรงนี้ไม่ได้เลย
มันก็คือเอาอย่างนี้ เรื่องของพี่หากินเรื่องพี่จะทำอะไรทำไปไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
ออกก็ออกเท่านั้นเองอะคุณไม่ออก
ก็นี่ไงก็คือ ปลดล็อกให้เขาแล้วเขาจะเอารถไปเสียตังค์
คุณไม่ออกเขาก็ล็อกล้อคุณไว้ไปยกเลิกค่าปรับแค่นั้นนะฮะ
613นะครับผมน่ะใจเย็นผมใจเย็นพอแต่หมวดมาใจร้อนครับหมวดใจร้อน
เปล่าครับผมแม่ ดูผมไม่มีใจร้อน ผมร้อย
อะไร
โทธงชัย
ร้อยตำรวจโทธงชัยนะนามสกุลอะไรครับ
ที่ตั้งอุปกรณ์พี่เอาบัตรไปด้วยเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่ว่างๆแล้วเอามาคืน
เอามาดิเอามาดูดิ
อะไรชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรนักข่าวที่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
เดี๋ยวถ่ายให้หน่อย
ไม่ต้องถ่ายอันนี้ออกแนวเยอะๆใช่ไหมออกแนวเยอะๆใช่ไหม
อะไรนะ
ออกแนวเยาะเย้ยใช่ไหม
ใช่ คุณจะมาเยาะเย้ยอะไร
เอาแล้วยังไง
ผิดก็ต้องรับผิดไป
เนี่ย
ใช่ไหมเขาบอกให้ไป
ลูกผู้ชายผมลูกตัวเมียลูกตัวหน้าตัวเมียตรงไหน ฮะ ผมหน้าตัวเมียตรงไหน
ก็ได้บอกคุณหน้าตัวเมียนี่ผมพูดยัง
เอ้านี่บอกว่าลูกผู้ชาย
ผู้ชายเขาผิดเขารับผิด
พี่พอแล้วเราอยู่ตรงนี้ด้วยกัน
ไม่ได้ผมก็อยู่ตรงนี้
ใช่ใจเย็นพี่
แต่ออกแนวเยาะเย้ยประชาชนอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องหรอกครับ มันไม่ได้เรื่องหรอก
ผมว่า ง่ายๆก่อน
ไม่ใช่ง่ายๆง่ายๆนะพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผมนะ
ใช่ไง
แต่อย่ามาเถียงอย่ามาเถียงควบคู่ไปกับตำรวจ
ไม่ผมไม่ได้เถียงหรอกคือ
พี่จะหากินพี่หากินไป
เขาก็ไล่ทุกวันแหละ
ก็ไล่ทุกวันก็ไล่ไง
ใจเย็นพี่ใจเย็น รถแล้ว
อ้าวไม่เกี่ยวกับวินแท็กซี่นะครับแท็กซี่ที่มาตั้งคือรับผู้โดยสารที่นี่นะครับ คุณจะโวยวายอะไรผมไม่สนนะ ผมไม่สนนะไอ้จะมายุให้ตำรวจ ไอ้นี่กับผมนะครับ อ้าว ตกลงยังไงครับ ตกลงก็คือว่าต้องไปจ่ายค่าปรับก่อนใช่ไหมถึงจะมาปลดล็อกให้ใช่ไหม
เขาจะฝากผมชำระผ่านแอป
ผ่านแอปลูกพี่เพราะว่าผมลูกรอทำงานเอารถไปทำงาน
แล้วทีนี้
ผมต้องการกับ ยาก็ซื้อเสียไปให้ร้านหันเขาไปซื้อยาในเซเว่น จังหวะพอดี ลูกสาวโทรมาว่าซื้อยาไปให้หลานหน่อยผมก็เลยแวะเข้าไปซื้อ
แวะเข้าไปซื้อ นานไหมกี่นาที
ไม่ถึง5 นาทีไม่ถึง3 นาที
ไม่ถึง
แต่ก็ยอมรับผิดว่าผิดกฎหมาย
พี่
แป๊บเดียวไม่เป็นไร
แล้วทีนี้ไอ้ชำระดิ
อนุโลมให้กันได้
จะทำชำระยังไงวิธีการชำระจะชำระยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เขาจะฝากผมชำระผ่านแอปไงผมมีแอปกรุงไทยใช่ไหม เขาจะฝากผมชำระผ่านแอป ชำระให้เขาผ่านแอป ยิงเข้าระบบมีใบเสร็จให้ผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เกิดแต่ผมเรื่องคุยกันนะน้อง
อะไรผมคุยกับคนที่จับอยู่ เอาออกใบสั่งให้ผมเลยออกใบสั่งให้ผมเลย
ล็อกล้อ
ไม่ได้เอาใบสั่งให้ผมเลยดิผมหมวดออกใบสั่งเลย
ของอยู่ก็ไปเลยครับ
ออกใบสั่งเลยออกใบสั่งเลย
เขาเจ้าของอยู่เขาก็เชิญให้ไปเลย
ไม่ใช่ก็คือผมยอมรับว่าผมจอดผิดไงออกใบสั่งเลยผมหมวด
จอดในแมคโครด้วยไหม
ออกใบสั่งเลย
เชิญ ไม่จำเป็นต้องออกก็เจอ
ไม่ใช่ก็นี่ไงผมยังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่
ออกไปไง
แล้วทำไมผมต้องเชื่อล่ะ
ไม่เชื่อกันแล้ว
เอ้าแล้วผมเอาป้ายห้ามจอดออกใบสั่งมาผมอยู่ตรงนี้ออกใบสั่งมา ออกใบสั่งมาดิ
ก็ผมไม่ให้คุณออก
เอ้า
ผมเชิญคุณไปไง
ก็นี่ไงผมยังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ว่าเขาจะจ่ายกันยังไง
ก็ไปจ่ายที่โรงพักไง
ก็นี่ไงก็ยังคุยอยู่ผมหมดยังคุยไม่เสร็จไง
ไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไร
ก็นี่ไงก็คุยอยู่ก็ขอเวลาคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนดี
ผมบอกคุณแล้ว ฮะ ก็นี่บอกให้ไปเจ้าของไม่อยู่
ห้ามจอดถูกต้องครับเอาเดี๋ยวน้อง ถ้าทำผิดผมทำผิดนะเขียนใบสั่งเลยเขียนใบสั่งเลย เขียนใบสั่งเลย เดี๋ยวเขียนให้เขียนใบสั่งนะให้เขียนใบสั่ง ฮะ ให้ออกใบสั่งเลยนะครับนะ เอาออกใบสั่งเลยนะครับที่สภ.บางแก้วนะครับนะ ผมจอดตรงตลาดนะครับเพราะว่า พอดีประชาชนเขาไอ้นี่มาว่า เขาถูกล็อกล้อไปซื้อยาให้ลูกแป๊บหนึ่งนะครับนะ เอานะก็คือ ผมจอดพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ฮะ
ได้ครับ
ครับผมนะ
ตรงนี้ห้ามจอดครับพี่
ก็ครับผมถูกต้องครับ
เคลื่อนย้ายเลยครับเคลื่อนย้ายเลย
<laughs> เอามา631นะครับก็มาอีกคนหนึ่งนะครับ631เดี๋ยวไอ้จะไปยังไงเดี๋ยวไปนี่ไปไง จะไปยังไง เดี๋ยวถามว่าเขาจะไปยังไงนะครับ อ้าว
อันนี้เขาชำระค่าปรับทางแอปกรุงไทยแล้วนะครับคุณพี่ครับ
ฮะ
เขาชำระค่าปรับ
สรุปแล้วชำระแล้วก็ถึงจะปลดให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค อันนี้แหละครับ ผมเคลื่อนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปจอดแมคโครเดี๋ยวไปจอดแมคโคร ครับ
บอกฝากกินได้ด้วย
โอเคนะ
เชิญครับเชิญครับ
ใจเย็นๆนี่เก็บของก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อะไรมันจะขนาดนั้นเลย ตายเลย <laughs> เอาให้ได้ดังใจเดียว
กลับบ้าน
จราจรบางแก้วนะครับ
มีอะไรมาหาผม
<laughs>
FC
FC
หาตั้งนานไม่ยอมมาหา
ยังไงนะ
FC ติดตามตลอด
เหรอ
คุยกับลุงนภัสน่ะที่ว่าหลานผมโดนล็อกกุญแจมือถ่ายรูปให้ดู
อ๋อโอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวโอเคสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค อันนี้นะคือที่ตลาดบางแก้วนะครับนะเส้นบางนาตราด สุดยอดครับสุดยอดครับคือล็อกแล้วต้องให้จ่ายเลยนะครับ ไม่รู้มึงจะมีกินไม่มีกินไม่รู้นะครับแต่ จะต้องให้จ่ายค่าปรับเดี๋ยวนี้เลยนะครับ จะต้องให้จ่ายค่าปรับเดี๋ยวนี้เลย มันเป็นไปได้ยังไงอะครับเนาะ เดี๋ยวผมไป <laughs> สุดยอดครับสุดยอดครับนะ นี่แหละครับก็คือว่าจริงๆผมไม่อยากจะพูดดังนะครับแต่ทีนี้ว่า ก็อย่างนี้แหละครับเป็นการสื่อสารกันแบบลักษณะเหมือนกับโอเคแหละตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ พนักงานสอบสวนที่บางแก้วสมุทรปราการเนี่ยนะครับก็ ติดเชื้อโควิดไป ต้องกักตัวนะครับ ก็ต้องกักตัวกันไปหลายคนนะครับ กักตัวกันไปหลายคน แล้วเสร็จแล้วพนักงานสอบสวนไม่พอนะครับ พอไม่พอเสร็จแล้วก็ต้องเอาจากพนักงานสอบสวนจากบางปูมานะครับ จากบางปูมาแล้วทีนี้ทางบางปูเองก็ขาดพนักงานสอบสวนนะครับ คือตอนนี้ถ้าเน้นให้ชาวบ้านเข้าไปเสียค่าปรับเลยเนี่ยนะครับอันตรายมากนะครับอันตรายมากตรงที่ ตำรวจเองก็สุ่มเสี่ยงนะครับ สุ่มเสี่ยงกับการที่ จะติดเชื้อโควิดนะครับนะ จะติดเชื้อโควิดนี่สุ่มเสี่ยงมากครับเนาะ เพราะว่าไม่รู้ใครต่อใครต้องเข้าไปจ่ายอันนี้ตะกี้นี่จ่ายผ่านแอป จ่ายเลยอ่ะ มีไม่มีไม่รู้ถ้าไม่จ่ายกูไม่ปลดล็อกให้นะครับ เช้าเช้านะครับเช้าเช้า ของทุกวันนะครับก็ เป็นว่า ประชาชนส่วนหนึ่งนะครับที่ เขาต้องรีบเร่งไปทำงานก็ตรงนี้มันเป็นตลาดที่จะขายกับข้าวนะครับ ก็อาศัยว่า แวะซื้อกับข้าวสัก2 นาที3 นาที นะครับ สัก2-3 นาทีหรือ3 นาทีเสร็จแล้วก็จะอย่างนี้นะครับจอดปุ๊บ ซื้อขนมข้าวเหนียวสัก5 บาท10 บาทกลายเป็นว่า ถูกบังคับล้อแล้วต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ ต้องจ่ายเท่าไหร่ อันนี้คือชาวบ้านนะครับ ตำรวจเองไม่เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนหรอกครับนะ ท่านก็จะเอาแต่ค่าปรับอย่างเดียวใช่ไหม อันนั้นคือการปฏิบัติหน้าที่ของเขานะครับ <laughs> การปฏิบัติหน้าที่ของเขานะ ดู มารยาทของ ร้อยตำรวจโทแล้วกันนะครับว่าการปฏิบัติอย่างนี้ ออกแนว เยาะเย้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือวินัยตล.เขาว่ายังไงนะ <laughs> ไอผมจะไม่ซีเรียสหรอกครับต้องขอโทษพี่น้องด้วยว่าเวลาพูดเนี่ยผมอาจจะเสียงดังนะครับอาจจะเสียงดัง แต่การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จริงๆน่ะ ท่านเตือนให้ออกได้นะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอผมออกให้บอกให้ออกใบสั่งก็ไม่ได้ออกให้ผมนะครับ เพราะว่าอะไรอ่ะจริงๆถ้าเขาจอดผิดกฎหมายท่านเตือนเขาถ้าเจอคนขับนะครับ แต่มาตรการบังคับล้อนี่ผมว่ามันเป็นมาตรการที่ พูดง่ายๆบังคับประชาชนว่าต้องจ่ายเดี๋ยวนั้น ท่านไม่นึกถึงความยากลำบากในการดำรงชีวิตทุกวันนี้แหละครับนะ <laughs> แหมจะมาขอถ่ายบัตรอะไรนะคือน่าเกลียดอะนะครับน่าเกลียดมากๆ กับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้นะครับของสภ.บางแก้วนะ ปัญหาที่บางแก้วนี่มากมายกับเจ้าหน้าที่จราจรนะครับนะ ส่วนแท็กซี่เองเนี่ยจะมา เอะอะมาเทิงบอกว่าพี่ทำงี้ไม่ถูกหรอกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมก็หากินลำบากผมเคารพสถานที่นี้ อย่าพูดอย่างนั้นครับมันเหมือนมักง่ายนะครับมันเหมือนมักง่าย คือพวกท่านจะเอาสะดวกถ้าจอดแล้วไม่ถูกจับ คนไหนที่มาเชียร์ตำรวจไม่ถูกจับอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องนะ ถ้าชาวบ้านถูกจับแท็กซี่เองถ้าไอ้นี่เองมันก็ต้องถูกจับเหมือนกันนะครับนะ <laughs> จะมาทำออกแนวลักษณะนี้ไม่ได้หรอกครับเนาะ เพราะนั้นเองก็นะแท็กซี่ก็เป็นเพื่อนผมทุกคนนะครับ แท็กซี่ก็เป็นเพื่อนๆกันเพราะผมอาชีพแท็กซี่เหมือนกัน คุณหาไม่ได้ผมก็หาไม่ได้เหมือนกันนะครับอย่าเอาเปรียบสังคมนะ พออันนี้ผมกำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อย่างน้อยให้เขาปลดล็อกให้ก่อนเขาจะได้นำรถนั้นไปขับไปเสียค่าปรับไม่ใช่ว่า ตำรวจบางแก้วล็อกล้อปุ๊บ เป็นภาระต้องนั่งแท็กซี่ไปอีก100 กว่าบาทเกือบ200ไปเสียค่าปรับถ้าสมมติว่าปลดล็อก เสียค่าปรับ500ปลดล็อก200หรืออะไรเงี้ยนะก็กลายเป็นว่าเงินพันวันนั้นไม่เหลือจะกินเลยนะครับเนาะ อันนี้แหละคือ ต้องฝากนะครับผู้บังคับการจังหวัดสมุทรปราการนะครับว่า บางแก้วนี้มีปัญหามากมายนะครับเพราะว่า หนึ่งเราเห็นใจพนักงานสอบสวนนะที่จะต้องไปนั่งเผชิญหน้ากับประชาชนในช่วงที่ โควิดระบาดนะครับบางแก้วนี้รู้สึกว่าจะพ่นฆ่าเชื้อไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งนะครับ แต่ก็ไม่ คือไม่ได้ใส่ใจนะครับก็เลย จะต้องมายังไงอ่ะมาล็อกเอาล็อกวันละกี่คันเช้าหนึ่งต้องให้ได้กี่คันอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ขี่ตะเวนล็อกเส้นนี้ไม่พอล็อกเส้นกิ่งแก้วด้วยนะครับ รถใหญ่รถอะไรเงี้ยเอาถ้าเป็นรถบรรทุกบอกว่าต้องปรับ 1,000 บาทตามพรบขนส่งนะพรบไหนที่ปรับแพงเอาพรบนั้นใส่ไปในใบสั่งเลย จอดในที่ห้ามจอดเขาปรับไม่เกินเท่าไหร่อะไรพันอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้เอากฎหมายตรงนั้นนะครับ ก็เอากฎหมายอะไรที่ปรับแพงที่สุดก็ปรับประชาชน อันนี้คือปัญหาของสภ.บางแก้วนะครับนะ <laughs> อันนี้ มันแก้ปัญหาจราจรได้ตรงไหนเมื่อ รถคันนั้นล็อกไว้กับที่ มันไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปไหนเลย ถ้าจอดในกีดขวางในช่องทางเดินรถอย่างเงี้ยท่านต้องสั่งให้เขาเคลื่อนย้ายให้มันพ้นทางเดินรถ แล้วก็ถ้าเขาผิด ออกใบสั่ง นะเขาไปจ่ายที่ไหนก็ได้แต่ทีนี้ว่ายืนคุมให้จ่ายเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเลยอย่างเงี้ย โอเคนะเข้าใจตรงกันนะพี่น้องนะ <laughs> นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับที่ร้องมาผมก็มาดูให้ นะครับ ก็จะได้เป็น เอาไว้ง่ายๆว่าเอ้าถ้าคิดว่าปรับให้มันเข็ดหลาบล็อกให้มันเข็ดหลาบ ก็คอยดูนะวันไหนที่เจ้าหน้าที่ทำผิด <laughs> เจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหรือปฏิบัติที่ไม่ชอบ ที่บางแก้ว ก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่ง ผมเองได้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนหนึ่งแล้วแหละครับที่บางแก้ว คดีไม่คืบหน้ารถชนคนบาดเจ็บสาหัสแต่ทำไปทำมาคนที่ถูกชน กลายเป็นผู้ผิดซะอย่างนั้นนะครับไม่รู้ทำสำนวนยังไงก็ยังอยู่ในข้อสงสัยอยู่นะครับ สำหรับเช้านี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับเนาะก็รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ